สร้างฝันเพื่อสันติสุข
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสร้างฝันเพื่อสันติสุข รายการที่นำเสนอเรื่องราวผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมีความสวยงามตามแบบสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้เวลาที่เราไปที่ไหนก็ตาม มักจะมองเห็นเครื่องหมายฮาลาลกำกับอยู่ ทั้งในบรรจุภัณฑ์อาหาร สินค้าของใช้ต่างๆ แม้กระทั่งสถานที่บางสถานที่เองก็มีเครื่องหมายนี้รับรองอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนค่ะอาจจะยังไม่แน่ใจว่าฮาลาลนั้นมีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตในด้านต่างๆ อย่างไรบ้าง ในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการท่องเที่ยวฮาลาลกันสักหนึ่งทริปนะคะเพื่อเราจะได้คำตอบค่ะว่าฮาลาลแท้จริงแล้วในชีวิตประจำวันนั้นมีความหมายว่าอย่างไร และเหมาะกับใครบ้าง ไปรับชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับคำว่าฮาลาลนั้นไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของอาหารการกินเท่านั้นนะครับ แต่ยังครอบคลุมถึงวิถีการดำเนินชีวิตในทุกๆด้านของชาวมุสลิมด้วย และเหตุผลที่ภาคธุรกิจหันมาให้ความสนใจกับกลุ่มผู้บริโภคชาวมุสลิมกันมากขึ้น นั่นก็เพราะว่าชาวมุสลิมเป็นประชากรกลุ่มใหญ่ที่มีอยู่ทั่วโลก ซึ่งพวกเขาก็มีกำลังซื้อที่มีศักยภาพ แต่ด้วยหลักศาสนาทำให้ชาวมุสลิมจำเป็นจะต้องเลือกเดินทาง และบริโภคเฉพาะสินค้าที่เป็นมิตรต่อชาวมุสลิมเท่านั้นครับ ในประเทศไทยของเราซึ่งมีศักยภาพ และเป็นแหล่งผลิตอาหารของโลก และมีชื่อเสียงในด้านการท่องเที่ยว จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถทำให้ชาวมุสลิมเห็นว่าประเทศไทยก็คือจุดหมายปลายทางหนึ่งที่น่าเดินทางมาท่องเที่ยวครับ
ก็ ของสมาคมการค้าการท่องเที่ยวฮาลาลไทยอาเซียน จัดตั้งมาประมาณนี้ปีที่ 5 แล้วค่ะ นโยบายของสมาคมผลักดันเรื่องการท่องเที่ยวฮาลาลก่อตั้งขึ้นมาเพื่อการนี้ก็คือให้ คือได้เล็งเห็นว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาจากต่างประเทศส่วนมากจะเป็น นักท่องเที่ยวมุสลิมจากประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ บรูไน และก็อาหรับ แต่เราไม่ได้ประกาศเรื่องการท่องเที่ยวฮาลาลและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเขาไม่ค่อยเชื่อมั่น ในประเทศไทย เพราะประเทศไทยเป็นประเทศเมืองพุทธ แล้วก็อีกอย่างเป็นประเทศที่เสรีเรื่อง เรื่องเที่ยวแบบไม่ฮาลาลนะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็นมุสลิมไม่กล้าเข้ามาเที่ยวพอหลังจากนั้นดิฉันก็เล็งเห็นว่าเราสมควรประชาสัมพันธ์โปรโมทประเทศไทยให้รู้จักกับชาวโลกว่าเรามีเส้นทางมีวัฒนธรรมมีอาหาร แล้วก็มี ประชาชนที่เป็นคนมุสลิมหรือศาสนาอิสลามอยู่เยอะประมาณ 15% ของประชากรของประเทศไทยทั้งหมดหลังจากนั้นเราก็เริ่มประชาสัมพันธ์ ด้วยการทำ fam trip ให้รู้จักคำว่าฮาลาลการท่องเที่ยวเราต้องทำอย่างไรโรงแรมต้องจัดรูปแบบประมาณไหนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นพอเรามีผู้ประกอบการแล้ว เราก็ลงพื้นที่สำรวจพื้นที่โดยการเราไปสำรวจหลังจากนั้นหลังจากที่เราสำรวจแล้วก็เริ่มวางแผนทำโปรแกรมการท่องเที่ยวขึ้นมาแต่ละสถานที่ในแต่ละจังหวัดพอเริ่มมีสถานที่มีโปรแกรมแล้วเราก็เชิญผู้ประกอบการจากต่างประเทศ6ประเทศมาแรกๆก็เป็นประมาณ4ประเทศก่อนก็คือจะมี ประเทศมาเลเซียประเทศ สิงคโปร์ อินโดนีเซียและบรูไนพอมีประชากรเหล่านี้มาก็เริ่มขยายต่อไปที่ ประเทศเป็นกัมพูชา แล้วก็ฟิลิปปินส์เวียดนามเล็กน้อยแล้วก็ประเทศอาหรับ เราก็ได้ลงพื้นที่ทำประชาสัมพันธ์ด้วยการทำ fam trip คำว่า fam trip หนึ่งคือ เราไปสำรวจท้องที่ เหมือนกับว่าเราไปสำรวจ การสถานที่ท่องเที่ยว การกินอาหาร การที่พักแล้วก็วัฒนธรรม แล้วก็วิถีชุมชนที่เป็นอิสลามแล้วก็ประวัติศาสตร์ของอิสลามมันก็มีหลายจุด ซึ่งที่จุดสำคัญสำคัญคืออยู่ในภาคใต้และก็ขยายไปภาคกลางขยายไปเชียงใหม่แล้วก็จะมีการ ประชาสัมพันธ์เชื่อมโยงกับต่างประเทศโดยพาผู้ประกอบการไทยน่ะ ไปเรียนรู้งานฮาลาลการท่องเที่ยว ประเทศอินโดนีเซียประเทศมาเลเซียและประเทศบรูไน เราก็มีการเชื่อมโยงกันเป็นอาเซียน
การท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อชาวมุสลิมนั้นมีอะไรบ้าง ก็ต้องพิจารณาจากบทบัญญัติของศาสนาอิสลาม ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 6 ประการ ที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวจะต้องดูแลอย่างเคร่งครัดนะครับ นั่นก็คือ 1. การไม่อนุญาตให้บริโภค จำหน่ายหรือซื้ออาหารหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในทุกรูปแบบโดยชาวมุสลิม 2. การบริโภคเฉพาะอาหารที่ได้รับรองฮาลาล 3. การแบ่งแยกชายและหญิงที่ไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันตามสถานที่ต่างๆ 4. การมีสถานที่อำนวยความสะดวกให้สามารถละหมาดได้วันละ 5 ครั้ง 5. การเดินทางของผู้หญิงมุสลิมที่ต้องมีสามี หรือมีบุรุษที่ผู้หญิงคนนั้นไม่สามารถแต่งงานได้เดินทางไปด้วย 6. การแต่งกายตามหลักศาสนาที่ต้องมีการปกปิดมิดชิด และนอกจากนั้นถ้าเป็นช่วงเดือนรอมฎอนหรือเดือนบวชจะต้องไม่มีสิ่งกระตุ้นหรือสิ่งดึงดูดที่ทำให้พวกเขานำไปสู่การกระทำผิดหลักศาสนาได้ครับ ซึ่งแน่นอนว่าข้อจำกัดต่างๆ เหล่านี้แทบจะไม่มีผลกระทบใดๆเลยต่อแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
คือในประเทศไทยนี่จะบอกตรงๆว่า 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ตอบโจทย์ได้ 100% ในการท่องเที่ยวฮาลาล 1. ประชากรของ 3 จังหวัด มีประชากรที่เป็นมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามประมาณ 80 ถึง 85% แล้วก็ 2 สถานที่ท่องเที่ยวเป็นประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงในวิถีชีวิตวิถีอิสลาม และผสมผสานกับธรรมชาติที่มันกำลัง มันสวยงามและมันเป็นธรรมชาติที่ยังบริสุทธิ์ยัง nature อยู่ก็และวัฒนธรรมพื้นเมืองการอยู่อาหารการกินทั้งหมดมันรวมทั้งหมดแล้ว มันใช่ใน การที่ว่าเราจะ ประกาศ ว่าเราน่ะเป็นการท่องเที่ยวฮาลาลหรือการท่องเที่ยวมุสลิม friendly
คุณผู้ชมคะเราได้ทราบข้อมูลกันไปแล้วนะคะว่าฮาลาลนั้นใช้ได้ทั้งกับการผลิต การให้บริการรวมถึงการจำหน่ายสินค้าใดๆก็ตามที่ไม่ขัดต่อบัญญัติของศาสนาอิสลามนั่นเองค่ะ โดยที่ประชาชนศาสนาอื่นๆ ก็สามารถบริโภคแล้วก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีข้อห้ามใด ระบุว่าต้องใช้สำหรับชาวมุสลิมเท่านั้นค่ะ แต่ฮาลาลยังดีต่อทุกคนอีกด้วย คุณผู้ชมคะในทริปนี้เป็นการท่องเที่ยวในรูปแบบฮาลาลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จะสนุกสนานขนาดไหนต้องติดตามชมกันนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข สร้างฝันเพื่อสันติสุข
คุณผู้ชมคะการท่องเที่ยวฮาลาลในวันนี้เป็นการท่องเที่ยวสไตล์ไทยๆค่ะ ที่นอกจากเราจะได้ไปช้อปปิ้งยังแหล่งผลิตสินค้าชุมชนที่ขึ้นชื่อในจังหวัดนราธิวาสแล้ว และยังได้ไปนอนโฮมสเตย์ในบรรยากาศที่อยู่ท่ามกลางอ้อมกอดของขุนเขาในอำเภอสุขิริน เพื่อที่จะตื่นเช้ามาชมทะเลหมอกที่สวยงามที่เขาน้ำใส ซึ่งถือว่าเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดนราธิวาสด้วยค่ะ
จังหวัดนราธิวาสแม้ว่าจะเป็นจังหวัดชายแดน สะดวกต่อการเดินทางข้ามประเทศระหว่างชาวไทยและชาวมาเลเซีย แต่สำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยก็ถือว่าสะดวกสบายไม่แพ้กันครับ เพราะมีทั้งสนามบินและเส้นทางรถยนต์ที่สามารถเข้าถึงทุกชุมชนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว อีกทั้งยังมีแหล่งจำหน่ายสินค้าชุมชนระดับพรีเมียม ที่ทางจังหวัดได้รวบรวมกลุ่มผลิตภัณฑ์ต่างๆไว้ เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถแวะชม และเลือกซื้อได้ในจุดเดียว โดยไม่ไกลจากสนามบินเลยครับ
จริงๆ บ้านทอเนี่ยเป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวิถีนะคะซึ่งหลักๆกิจกรรมที่น่าสนใจนะที่นักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชมได้ก็คืออย่างแรกก็คือในเรื่องของเรือกอและนะคะที่นี่เรามีทั้งเรือกอและที่เป็นเรือจริงนะคะเรือจริงใช้ในการทำประมงหรือจะใช้ในเรื่องของการพาหนะได้อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของทำเป็นของที่ระลึกนะคะก็จะเป็นเรือกอและจำลองนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อนะคะเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ขึ้นชื่อและผลิตภัณฑ์ที่เด่นอีกนะที่นี่ก็คือจะเป็นประเภทกระจูดนะคะเรามีกระเป๋ากระจูดนะซึ่งเป็นกระจูดในโครงการพระราชดำรินะคะส่วนของ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถรัชกาลในรัชกาลที่9นะคะตรงนี้พระองค์ท่านได้มาส่งเสริมในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์จากกระจูดซึ่งมีชื่อเสียงเช่นเดียวกันนะคะนอกจากในเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วเราจะมีในส่วนของชายหาดนะคะเป็นชายหาดที่ลาดยาวแล้วก็ทรายละเอียดนะคะเดินแล้วจะนุ่มเท้านะแล้วก็น้ำทะเลนี้จะใสนะที่นี่ยังเป็น ความเป็นธรรมชาตินะคะยังมีเยอะนะคะแล้วถ้าโชคดีอีกนะนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะคะก็จะได้รับประทานปลาสดๆนะที่เป็นการทำประมงพื้นบ้านนะคะที่หาปลาขึ้นมาสดๆนะคะไม่ผ่านเรือใหญ่นะคะในส่วนของเรื่องการส่งเสริมให้มีฮาลาลนะคะ ในส่วนของพัฒนาชุมชนเองนะที่มีหน้าที่ในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะเราก็ส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะให้ทำถูกกระบวนการในเรื่องของการถูกสุขลักษณะนะคะในเรื่องของฮาลาลนะคะก็ นอกจากฮาลาลก็ในเรื่องของการถ้าเป็นประเภทอาหารก็ในเรื่องของการขอเครื่องหมายอย.นะคะซึ่งมันก็จะควบคู่กับฮาลาลตรงนี้ก็ได้ส่งเสริมอยู่แล้วก็หลักๆในพื้นที่เองนะคะในจังหวัดนราธิวาสเราเนี่ยนะคะประชาชนนะพี่น้องของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุสลิมนะคะซึ่งโดยแท้เขานะคะของการ ประกอบอาหารตรงนี้ก็เป็นวิถีเขาอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการทำตามหลักฮาลาลเพียงแต่ว่าเราเข้ามาดูแลในเรื่องของความถูกสุขลักษณะนะความปลอดภัยของอาหารนิดเดียวก็ไปได้แล้วนะคะตรงนี้ก็มั่นใจได้นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่เป็นมุสลิมนะว่าถ้ามานราธิวาสแล้วนะคะมีความเป็นฮาลาลอยู่ในตัวนะคะตรงนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับ สินค้าหัตถกรรมอย่างเรือก่อและจำลอง และผลิตภัณฑ์กระจูดของที่นี่ ต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่ไม่ได้มีวางโชว์เพื่อจำหน่ายมากนักนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะถูกสั่งจองไปเกือบทั้งหมด มีทั้งส่งไปยังศูนย์ศิลปาชีพพิเศษทักษิณราชนิเวศ และส่วนหนึ่งก็มีห้างร้านใหญ่ๆ มาสั่งทำตลอดทั้งปี ซึ่งนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะซื้อนั้นก็สามารถสั่งทำไว้ได้ครับ จุดหมายปลายทางที่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญในครั้งนี้ก็คืออำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาส อำเภอติดชายแดนไทยมาเลเซียที่กำลังเป็นที่สนใจของนักผจญภัยทุกเพศทุกวัยครับ
การเดินทางที่นี่สะดวกมานราใครบอกไม่สะดวกเถียงเลย ตอนนี้3สายการบินแล้วนะคะ มาถึงปุ๊บเราอาจจะเรียกรถตู้มาก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาเป็นคณะรถบัสก็มาไหว้พระนะคะมาตั้งแต่ตัวเมืองมาเที่ยวน้ำตกปะโจนะคะมาเที่ยวชายหาดนราทัศน์มาเที่ยวอ่าวมะนาวนะเพียวัดชนรธาราสิงเหสะพานคอย100 ปีเรามาเรื่อยๆ แล้วก็ขึ้นมาสุขีรินเป็นเส้นทางผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามาวันเดียวเนี่ย ไม่ทันได้เที่ยวค่ะ อย่างน้อยที่สุด3 วัน 2 คืน ครบสุขิริน เป็นเมืองที่ อยู่ห่างจากตัวเมืองมากเลย การเดินทางมาสุขิรินจากตัวเมืองนราธิวาสเหมือนเดินทางข้ามจังหวัด แต่ว่าสิ่งที่มีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดให้เราอยากจะมา อีกหลาย ๆ ครั้งก็คือเรื่องของธรรมชาติเขาสมบูรณ์นะคะ และผู้คนน่ารักอัธยาศัยดี ถ้ามาสุขิรินในความเขียวชอุ่มที่คุณหาดูได้ไม่ยากเลยในที่นี้ ระหว่างทางก็จะมีต้นเงาะต้นลองกองต้นทุเรียนต้นยางให้เราได้ดูแล้วเราจอดที่ไหนเนี่ยการต้อนรับของชาวบ้านจะดี และก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะทำให้เราอยากจะมา
ที่ผ่านมาก็มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้สุขิรินเราเนี่ย นอกจากท่องเที่ยวแล้วเรามีเรื่องผลไม้ ซึ่งเป็น สิ่งที่ขึ้นชื่อของสุขิริน ซึ่งตรงนี้เราสามารถเอามาผนวกกันได้กับการท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้คือช่วยได้มากนะครับ ก็คือแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นได้ชัดคือในการทำท่องเที่ยวของเราคือ เราขาดการเชื่อมโยงที่ดีนะครับ ไปสู่โลกภายนอก ขาดการบริหารจัดการที่ดีทำให้เราไม่สามารถเอาศักยภาพของพื้นที่ของธรรมชาติเราเนี่ยออกไปสู่โลกภายนอกอย่างเต็มกำลังได้ตรงนี้เราก็ได้มีการพูดคุยกัน ในวงเสวนาในเวทีต่างๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ คือพยายามคุยให้เป็นเอกลักษณ์ จะพยายามไม่ให้มีการแบบ มีนายทุน เราจะดำเนินการหรือทำการท่องเที่ยวเนี่ยไปในแนวทางของ วิถีชุมชนของเราเอง เราจะขายวิถีชุมชนของเรา
นับตั้งแต่มีการสื่อสารทางสื่อออนไลน์ อำเภอสุขิรินก็มีนักท่องเที่ยวจากต่างถิ่นเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่ชอบที่จะมาพักค้างแรมเพื่อดื่มด่ำกับอากาศที่บริสุทธิ์ และชมวิวทะเลหมอกสวยๆในยามเช้า นั่นจึงทำให้เกิดชุมชนท่องเที่ยวขึ้นมามากมายครับ
ในเรื่องการท่องเที่ยวส่วนมากก็จะเน้นในเรื่องการท่องเที่ยวธรรมชาติส่วนใหญ่นะครับ ถ้ามาที่นี่นะครับผมก็ <coughs> ส่วนหนึ่งเราก็จะมีรถบริการก็คือเป็นรถของชาวบ้านนะครับ ก็จะให้เขานำเที่ยว นะครับนำเที่ยว จะเป็นผานับดาวนะครับ หรือว่าจะเป็นเขาน้ำใสหรือว่าแถวภูเขาทองป่าบาลาฮาลา อันนี้เราก็จะส่งต่อให้กับ ชาวบ้าน เพราะว่าเราจะได้สร้างเครือข่ายนะครับ เป็นเครือข่าย ที่ชาวบ้านเขาจะได้มีงานทำร่วมกับเราครับเขาน้ำใสนี่เพิ่งเปิดนะเปิดตัวได้ไม่นานนะแต่ว่า ก็ได้ มีการตอบรับจาก นักท่องเที่ยวมากนะครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการก็มาส่งเสริม
เขาน้ำใสนั้นตั้งอยู่ที่บ้านน้ำใส ตำบลเกียร์ อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นชุมชนมุสลิมที่เพิ่งเริ่มมีการเปิดแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ขึ้นมาไม่นานครับ น้องๆ เยาวชนบ้านน้ำใส จะเป็นคนที่คอยบริหารจัดการพื้นที่ และดูแลนักท่องเที่ยวทั้งในเรื่องของการรับส่ง การเตรียมอาหาร และการดูแลความปลอดภัยด้วยครับ
แรกๆมาแบบ ป่าโล่งเราก็แบบเคลียร์พื้นที่ จัดซุ้มถ่ายรูป เช็คอินนะครับเพื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ที่มาจากบนภูเขาน้ำใสนี้ เราได้รวมกลุ่มเยาวชนนะครับพอดีกลุ่มเยาวชนของบ้านน้ำใสจะเป็นมีกลุ่มอยู่แล้วเราก็ประชุมเพื่อ ระดมเพื่อนๆหรือว่าน้องๆขึ้นมานะครับบางคนก็ที่เป็นตัดไม้เลื่อยไม้ก็ตัดเพราะ ทรัพยากรของเรามีครบนะครับบางคนก็ ขุดเหมือนช่วยกันขึ้นมาทำนะครับเราแค่ซื้ออุปกรณ์ที่ต้องใช้จ่ายไม่กี่บาทนะครับที่เหลือนี่เราใช้แรง พวกเรากันเองกลุ่มของเราเนี่ยมีกลุ่มอยู่แล้วนะครับพอเรามีสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเราจะได้ สปอร์ตน้องๆเพื่อเป็นค่าขนมในการ เป็นไกด์หรือว่าเป็นทีมงานขึ้นมานะครับทำให้น้องมีรายได้ส่วนหนึ่งถ้าไม่มากแต่มี อย่างที่น้องเขาเรียกว่าใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์เหมือนช่วงกลางคืนเนี่ย บางคนเนี่ยเขาไม่ได้ไปนอนที่บ้านนะ เราเอาเพื่อนเราเอาตัวเขาเนี่ยมาอยู่มาพัฒนามาร่วมกิจกรรมตรงนี้เพื่อให้เขาไม่มีเวลาว่างที่จะไปเสพยาเสพติดซื้อใจด้วยใจนะครับ ซื้อเพื่อนด้วยเพื่อนเนี่ยมา ร่วมกิจกรรมตรงนี้
คุณผู้ชมครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวโดยชุมชนในอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสซึ่งตอบโจทย์การท่องเที่ยวแนวใหม่ที่ผู้คนนั้นหันมาเที่ยวธรรมชาติกันมากขึ้น และที่สำคัญนี่อาจเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่เป็นทางเลือกใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวฮาลาลด้วยครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าการท่องเที่ยวฮาลาลนั้น แทบไม่แตกต่างอะไรกับการท่องเที่ยวทั่วไปเลยค่ะ มีก็เพียงแต่การไม่มีอาหารแล้วก็สิ่งของที่ไม่ฮาลาลเท่านั้นเองแหละนะคะ แต่สิ่งที่น่าอิจฉามากที่สุดก็เห็นจะเป็นการได้ขึ้นไปบนยอดเขาน้ำใส ไปสัมผัสอากาศเย็นๆ ชมทะเลหมอกสวยๆ แบบ 360 องศา ด้วยราคาสบายกระเป๋าค่ะ เพราะว่าเรามีน้องๆ เยาวชนบ้านน้ำใสคอยดูแลเป็นอย่างดี ซึ่งน้องๆ เยาวชนเหล่านี้ค่ะได้รวมกลุ่มกันเพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ พร้อมๆ ไปกับการสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับชุมชนนั่นเองล่ะค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข สร้างฝันเพื่อสันติสุข
คุณผู้ชมคะ เวลาที่เราไปท่องเที่ยวที่ไหนสักแห่ง เสน่ห์ของการท่องเที่ยวก็คือการเปิดหูเปิดตา ชมวิถีชีวิตของชาวบ้าน เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม แล้วก็ประเพณีท้องถิ่นของที่นั่นนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะแวะชิมอาหารอร่อยๆกันด้วยค่ะ
เสน่ห์ของการท่องเที่ยววิถีชุมชน นอกจากเราจะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่หาไม่ได้ในเมืองแล้วนะครับ สิ่งที่นักท่องเที่ยวซึ่งเป็นคนต่างถิ่นแล้วเดินทางเข้ามาในชุมชน ก็คือการเคารพในวิถีชีวิตของผู้คนที่นั่น สัมผัสด้วยตาและเรียนรู้ด้วยความเข้าใจ ซึ่งแต่ละท้องถิ่นนั้นย่อมมีวิถีปฏิบัติของตนเองครับ
คือพื้นที่เราถึงแม้ใน3จังหวัดถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่มี ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าเราไม่เคยปิดกั้นนะครับที่ว่า บุคคลจากที่อื่นมาหรือศาสนิกอื่นมาเนี่ยการที่เหมือนก็เหมือนปกติเวลาเราไปในยังพื้นที่ไหนหรือจังหวัดไหนหรือประเทศไหนก็ตาม สิ่งที่เราต้องทำก็คือหนึ่งเราต้องศึกษาประเพณีของเขาต้องเข้าใจอัตลักษณ์ของเขาว่าเขาอยู่ยังไงเขาไม่เอาอะไรเขาไม่ใช้อะไรเขาไม่กินอะไรตรงนั้นเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวทุกคนผมคิดว่ามีอยู่แล้วแต่ว่าพอมาถึงตรงนี้อาจจะว่ายังไม่ปฏิบัติตัวยังไม่ถูก ต้องมากนักแต่ว่าพอมาแล้วเนี่ยเขาจะซึมซับไปเองว่าอ๋อคนที่นี่เนี่ยหนึ่งนะครับเรื่องสุรานะครับเรื่องอบายมุขต่างๆนี่เราก็ไม่ควรมานะครับตรงนี้คือเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวแบบฮาลาลซึ่งเราก็ ไม่ได้ปิดกั้นให้เข้ามาแต่ว่าคนที่มาเนี่ยอย่างที่บอกเขาต้องมีคุณภาพระดับหนึ่งนะครับ
จะเห็นว่าช่วงหลังๆนี้นะครับผมนะฮะท่องเที่ยวในชุมชนและก็ยิ่งเรื่องฮาลาลเนี่ยมันจะมาคู่กันนะครับ อย่างเช่นว่าเราสังเกตว่าช่วงหลังเนี่ยเราจะเจอแหล่งท่องเที่ยวเกิดขึ้นใหม่เยอะแยะมากมายนะครับ ผมว่าวิถีมีอยู่แล้ว บรรยากาศมีอยู่แล้ว ทะเลหมอกมีอยู่แล้ว ผลไม้นี่เยอะมากมายเหลือเกินครับผมว่านี่คือจุดแข็งของที่นี่นะครับแล้วผมคิดว่าชาวบ้านแค่ว่าเราไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านเพิ่มขึ้นว่าการท่องเที่ยวชุมชนนะครับจะเป็นแบบนี้และที่สำคัญนะครับรายได้จะเกิดขึ้นต่อชุมชนเองมันจะกระจายไม่ใช่กระจุกครับนะครับแต่ถ้าหากว่ามีการลงทุนกันนะครับมันก็จะเกิดว่าจะมีเขาเรียกว่านายทุนใช่ไหมครับเข้ามาลงทุนทำให้ชาวบ้านจะขาดผลประโยชน์ไปนะครับจะขาดโอกาสไปด้วยนะครับ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเดินหน้าพัฒนาการท่องเที่ยวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่นำจุดเด่นอันเป็นอัตลักษณ์ของพี่น้องมุสลิม มาปรับใช้ให้เข้ากับการท่องเที่ยวชุมชน ซึ่งเป็นเทรนด์การท่องเที่ยวที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันนี้ครับ โดยเฉพาะการท่องเที่ยววิถีอิสลาม หรือการท่องเที่ยวฮาลาลที่จะเป็นการดึงดูดชาวต่างชาติกลุ่มใหม่ให้เข้ามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ครับ
ตั้งแต่ดิฉันไปทำ fam trip มาแล้วก็เชิญผู้ประกอบการมาอบรมสัมมนาในเรื่องการท่องเที่ยวฮาลาลเขาก็ได้มีความรู้เขาก็ตอบโจทย์ที่หลายๆผู้ประกอบการใน3จังหวัดหรือใน14จังหวัดภาคใต้ ที่จะเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นท่องเที่ยวฮาลาลจากโรงแรมรีสอร์ทที่ มีอาหารไม่ฮาลาลเขาก็พยายามปรับเป็นอาหารมุสลิม friendly เขาก็พยายามที่จะทำเชื่อมต่อไม่ว่า product ของชุมชน product โอท็อป หรือร้านอาหารต่างๆหรือสถานที่พักที่จอดรถเขาก็จะเน้นฮาลาลกันคำว่าฮาลาลเนี่ยมันดีต่อ มนุษยชาติไม่ว่าท่านจะเป็นศาสนาไหนก็ตามเชิญชวนประชาชนชาวไทยทั้งหมดนะคะที่ชอบเดินทางดิฉันคิดว่า 80-90% ทุกคนก็น่าจะชอบเดินทางและท่องเที่ยวไปสัมผัสวิถีชีวิต วิถีชุมชนและวัฒนธรรม ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าศาสนาพุทธศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์หรือศาสนาอื่นๆ แต่เรา เรียนรู้กันได้เรายอมรับกันได้และมีขอบเขตนะคะก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคนที่สนใจก็มีอาหารการกินมีรีสอร์ทรองรับมีธรรมชาติมีวัฒนธรรม มี คนท้องถิ่นที่มีความเป็นมิตรกับท่าน รองรับท่านอยู่นะคะเชิญชวนและเชิญมาเที่ยวกันนะคะให้เยอะๆเพราะว่าเราจะได้พัฒนาเศรษฐกิจของเรา ด้วยการขับเคลื่อนกับการท่องเที่ยวนะคะ
คุณผู้ชมคะในหลายพื้นที่ของประเทศไทยนั้นยังสามารถเติบโต และขับเคลื่อนเศรษฐกิจท่องเที่ยวได้นะคะ ซึ่งในอนาคตเองธุรกิจต่างๆ ทั่วโลกค่ะ ได้พุ่งเป้ามาที่กลุ่มลูกค้าชาวมุสลิม ซึ่งมีกำลังซื้อ และมีจำนวนเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วิถีชีวิตของประชาชนปกติสามารถตอบสนองการท่องเที่ยววิถีอิสลาม หรือที่เราเรียกว่าการท่องเที่ยวฮาลาลได้อย่างสมบูรณ์นะคะ นี่จึงนับว่าเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับชุมชนท่องเที่ยว ที่ต้องมีการบริหารจัดการโดยชุมชนเองค่ะ คุณผู้ชมคะ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นวิถีของชุมชนที่รอคุณผู้ชมได้ไปสัมผัสอีกหลายพื้นที่เลยล่ะค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่รายการสร้างฝันเพื่อสันติสุขนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมในวันนี้นะคะ ดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข